ความสุขที่คุณสัมผัสได้ในช่วงบ้านเกื้อรักกับธีรณี
ขอบคุณค่ะคุณมนัญญาสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกครั้งช่วงบ้านเกื้อรักกับดิฉันธีรณีในวันอังคารนี้ซึ่งตรงกับวันที่แปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งเป็นวันสตรีสากลนะคะเราผู้หญิงก็ถือว่าเป็นวันของเรา ซึ่งวันนี้นะดิฉันมีแขกรับเชิญ เป็นสตรีที่เก่งแล้วก็แกร่งในการทำงานทุ่มเทเพื่อเด็กนักเรียน โดยที่ดิฉันสังเกตว่าเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่เคยเห็นคุณครูท่านนี้เว้นว่างเลยแล้วก็จะเห็นเด็กๆนุ่งโจงกระเบนสีแดงรอบโรงเรียน แขกรับเชิญท่านนี้ก็คือคุณครูสุธาสินีทรัพย์วงศ์ทำหน้าที่หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงเรียนมุกดาหารสังกัดสาระการเรียนรู้ กลุ่มงานศิลปะนะคะแล้วก็สอนนาฏศิลป์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่ห้าแล้วก็ปีที่หกสวัสดีค่ะพี่บี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องหมีนะคะ
<laughs> ค่ะเราพูดกันแบบง่ายๆเลยเนาะอยู่ที่โรงเรียนมีก็เรียกว่าป้าบีป้าบีนะคะ
ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ นี่ต้องต้องนิดนึง ตอนนี้เอ่อเราไม่ค่อยได้นุ่งสีแดงกันแล้วเพื่ออ่าปลูกฝังให้เด็กเขารักสถาบัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาให้นุ่งเป็นสีเขียวเพราะว่าสีโรงเรียนเราสีเขียวขาว
อือฮึอืม อือฮึ
นะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยให้นุ่ง
ค่ะ เป็นสีเขียวอ๋อค่ะ
จงกระเบนสีเขียวค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนก่อนหน้านั้นมันจะเห็นเป็นสีแดงนะคะโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะเป็นสีแดงค่ะ ทีนี้ก็มาปรับกันว่า
ค่ะ
เออ เอ่อ ท่านผอ.บอกว่า เอ๊ะ ทำยังไงให้เขารักสถาบัน ก็เลยบอก ถ้าอย่างนั้นก็จะลองให้เขานุ่งสีเขียวดู นี่คือสีของสถาบัน เผื่อจะซึมซับความเป็นเขียวขาวค่ะ
อือฮึ ค่ะ วันนี้นะคะพี่บีก็คือเป็นวัน สตรีสากล
สตรีสากลค่ะ
แล้วหมีก็ มีความรู้สึกว่าหมีมองพี่บีมาตั้งแต่หมีมาเริ่มมาทำงานที่โรงเรียนมุกดาหารเห็นพี่บีทำงานทุ่มเทกับเด็กๆแล้วการสอนนาฏศิลป์ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยเป็นเรื่องซึ่ง เห็นคุณครูนาฏศิลป์ที่ไหนก็ก็ก็คือจะเคร่งครัดกับเด็กแล้วยิ่งมาเจอพี่บีนะคะโอ้โหแบบสุดยอด
ค่ะ
<laughs> แต่เด็กเขาก็รักนะคะเด็กเขาก็แอบมามามาพูดลับหลังคุณครูสุธาสินีว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้คุณครูสุธาสินีก็จะไม่มีหนูวันนี้ก็คือเด็กคนนั้นเขาได้ เอ่อเขาได้จบไปแล้วในปีที่แล้วเขาเป็นคนสวยมากแล้วหมีก็รู้สึกว่าประทับใจในคำพูดของพี่บีซึ่งตรงกับสเปคว่าสวยแต่อย่าไร้สมองตรงนี้หมีจะจำมาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ก็จะมีสโลแกนสอนเขาเสมอว่า
ค่ะ
เอ่อ เรามาเรียนนาฏศิลป์เนี่ย สังคมมักจะมองว่าเราเนี่ย เอ่อ สวยใสไร้สมองเพราะฉะนั้นตรงคำเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
คุณครูไม่ต้องการให้เด็กในชมรมของเราเนี่ยถูกตราหน้าด้วยคำนี้ เพราะฉะนั้นก็จะปลูกฝังเขาเสมอว่า หนึ่ง นักเรียนจะต้องรู้จักคุณค่า ของตัวเอง
ค่ะ
ประการที่สำคัญที่สุดก็คือรู้จักคุณค่าของมารดาและบิดาครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ที่มีพระคุณต่อตัวเขานะคะสองเนี่ยต้องรักตัวเองดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากการเป็นเหยื่อของสังคม
อือฮึ
สามนะคะจะต้องแสวงหาความรู้อย่างน้อยต้องได้ระดับปริญญาตรีสำหรับตัวเอง
ค่ะ
เราก็ข้อที่สี่เนี่ยคือช่วยเหลือญาติและผู้ที่ด้อยกว่า
ค่ะ
ข้อที่ห้าก็คือต้องรู้จักให้ทานรักษาศีล
อือฮึ
ตามความเหมาะสมของวัยของตัวเองนะวัยเราขนาดนี้เราทำอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
นะคะคือไม่ได้หมายความว่าเอออยู่ต้องลุกไปนั่งสมาธินะบัดเดี๋ยวนี้อะไรครูไม่ได้หมายความขนาดนั้นคือแค่ว่าแต่ละแต่ละช่วงวัยคุณควรทำอะไรในวันสำคัญสำคัญก็ประมาณนั้น
อือฮึๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกประการหนึ่งถามว่าทำไม เอ่อ แต่ละวันจะเห็นคุณครูคลุกอยู่กับพวกเขาก็เพราะว่ามีความฝังใจมาก
<chuckles> ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีโอกาสได้เป็นตัวแทนสตรีไทยในฐานะของอาชีพครูได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมที่ประเทศเยอรมนีเป็นเวลา
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบสอง วันใน
อือฮึค่ะ
ยี่สิบหก รัฐของประเทศเยอรมนี
ค่ะ
สังคมสตรีไทยเราถูกชาวต่างชาติดูถูกมากว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรไม่เป็นหรอก อืมก็คนไทยเนี่ยยัง ผู้หญิงไทยทำได้อย่างเดียวมีหน้าที่ เป็นภรรยา
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
เป็นภรรยานี่ยังถือว่าให้เกียรตินะคะ
<chuckles> ค่ะ
เป็นบลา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 ตรงนั้นไป
อค่ะ <chuckles>
เราก็ไม่ไม่พูดดูถูกตัวเราเองละค่ะเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าจากฉันกลับไปวันนี้แล้วฉันจะต้องไปเล่าต่อทุกรุ่นว่าเราต้องรู้คุณค่าในตัวเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะให้คนอื่นเขามาใช้คุณค่าในตัวเราไปในทางที่มันไม่ถูกนี่นี่คือจุดค่ะที่ว่าทำไมยังทุ่มเท
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมามีโอกาสก็คือนำการแสดงไปแสดงหน้าพระที่นั่งที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็สอนเด็กว่าเดี๋ยว จะออกไปแสดงเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่าเอะอะมาเทิงเดินจะต้องน้อมตัวไว้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ทราบว่าเบื้องหลังของเรานั้นมีท่านแม่ชี คณิษฐาไกรวิเชียรท่านมายืนอยู่แล้วก็ได้ฟังในสิ่งที่เราสอนเด็กวันนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นคือแรงบันดาลใจอย่างมากเป็นกำลังใจเพราะท่านบอกว่า
อืม
ขอให้คุณครูรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ได้เพราะว่าตราบใดที่เราช่วยกันรักษาได้จากจุดเล็กๆเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดใหญ่
อืม ค่ะ
เราทำให้ผู้หญิงไทยเราไม่ตกเป็นเหยื่อ
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ให้คำแนะนำมา
อืม
ก็ฝังใจแล้วก็พยายามเก็บสิ่งเหล่านี้มาสอนให้กับนักเรียนทุกรุ่น
ค่ะ โอ้โฮ ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่ง
ค่ะ
ก็มาพูดตรงกับวันที่เป็นวันสตรีสากล เป็นวันที่ลูกผู้หญิงของเรานะคะพี่บี
ค่ะ ค่ะ
ต้องได้รับเกียรติสูงสุด เขาบอกว่าสากลเลย ไม่ใช่เป็นวันสตรีของไทยใช่ไหมคะเป็นสากลเลย
ใช่ใช่มัน เป็นสากล
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ แขกรับเชิญของวันนี้คุณผู้ฟังไม่ผิดหวังเลยนะ ดิฉันก็คงจะต้องขอล้วงลึกว่าจุดประกายเริ่มแรกทำไมพี่บีต้องมาเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ต้องมาเป็นคุณครูนาฏศิลป์คะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัวเราที่บ้านนี้ผู้ชายเยอะมากมีคุณแม่กับ
ค่ะ
ตัวพี่บีเนี่ยที่เป็นผู้หญิงแล้วท่านก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ย จะต้องได้เรียนรู้ในเรื่องของการบ้านการเรือนแล้วก็ศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
เพราะแม่เนี่ยไม่มีโอกาสจะได้เรียนเพราะนั้นเราเป็นตัวแทนแม่
อืม อืม
ไปเรียนแล้วก็ถ่ายทอดต่อสู่ผู้อื่น
อืมค่ะ
คุณพ่อก็จะสอนเสมอว่าเรียนอะไรให้รู้เป็นครูเขาเพราะนั้นถูกฝังมาว่าเออต้องเป็นแบบนี้
อืมอืม ค่ะ
ถ้าถามว่าณวันนั้นเราวัยรุ่น
ค่ะ
ทำไมแม่จะต้องให้เรามาเรียนจะจงจะอยู่นะ
อืมอืม
ทำไมไม่ให้เราไปเลือกเรียนในสิ่งที่เราชอบคือที่จริงตัวเองชอบในเรื่องการวาดวาดรูป
อืมค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปไปเรียนจริงๆแล้วได้รู้ว่าตรงนี้ล่ะ คนที่สามารถผ่านขั้นตอนนี้ได้เนี่ยจะเป็นคนโดยสมบูรณ์เพราะมันต้องรับผิดชอบมาก
อื ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสคริปต์บทไม่ว่าการจะสร้างฉากไม่ว่าที่จะต้องมาเทรนท่ารำให้กับเพื่อนหรือให้กับตัวเอง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นคือคือเริ่มที่จะรักมากยิ่งขึ้นหลังจากเรียนผ่านไปแล้วสามปี
อืมค่ะ
แต่ถามว่าเริ่มแรกอะชอบไหมไม่ใช่แอนตี้
อื ม
โกรธแม่ทำไมต้องไม่ให้หนูนั่งพับเพียบ
อืม
ทำไมต้องอะไรก็จะถามท่านท่านก็จะตอบคำเดียวว่า
ค่ะ
เป็นผู้หญิงต้องอยู่อย่างเนี้ยต้องนั่งรู้จักการนั่งพับเพียบรู้จักการเดินค้อมตัวลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้จักว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งที่สอนให้เรารู้ว่า ศิลปะไทยการรำไทยเนี่ยควรจะเก็บไว้คือ พ่อเสรีหวังในธรรมก็จะบอกเราเช่นเดียวกันว่า
ค่ะ
ประเทศชาติในโลกไม่มีใครดีเท่าประเทศเราในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของเราเยี่ยมมาก
อือฮึ
ขอให้ช่วยกันรักษาแล้วก็ถ่ายทอดสู่ลูกหลานต่อๆไปค่ะ
ค่ะโหแรงบันดาลใจที่ประทับใจมากนะ แต่สำหรับตัวหมีเองเนี่ยหมีก็อยากจะรำ แต่ รำยากมากหมีเคยไปฝึกซ้อมนะว่าจะต้องจีบมืออย่างนี้อย่างนี้โอ้โหแบบยากจริงๆบอกบอกบอกเลยว่าเวลาที่เห็นเด็กออกมารำที่หน้าเวทีแล้วมีความรู้สึกแบบปลื้มแล้วก็ดูทีไรก็รู้สึกว่ามันมันหนาวไปทั้งตัวน่ะพี่บีเวลาที่เด็กรำแล้วก็ออกอากับกริยาแต่เราเห็นภาพเด็กตรงนั้นก็คือเบื้องหน้าแต่เบื้องหลังนี่ก็คือคุณครูผู้สอนมีจำภาพหนึ่งได้ที่พี่บีเพิ่งผ่าตัดใหม่ๆแล้วก็จะต้องใช้อะไรไม้เท้า
ค่ะ ใช่ไหมเท้ายัน
ค่ะก็ยังไม่ท้อมันก็อยากจะถามว่า ตรงเนี้ย พี่บีมีพลังอะไรอยู่ข้างในถึงได้ แบบสู้มากเลยนะคะ
ความสุขมากที่สุดก็คือวันที่ได้นั่งอยู่ตรงหน้าเวที
ค่ะ
แล้วได้เห็นการแสดงของพวกเขาขึ้นสู่เวทีอาจจะมีลำผิดบ้าง
ค่ะ อือฮึ
ถูกบ้าง แต่นั่นคือความสุขที่พวกเขาที่เราสอนให้พวกเขากล้าที่จะขึ้นไปแสดงออก ในความเป็นตัวตนของเขา
ค่ะ
ในความเป็นไทยของในตัวเขานะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเด็กเขาก็ใช้เวลาว่างในการที่อาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นไปเล่นเกมหรือไปทำอะไรคุณครูก็มา
อือฮึค่ะ
ผ่อนปรนลงว่าโอเคละเราจะไม่ลำแบบโบราณโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คุณครูพอนักเรียนได้พื้นฐานการแสดงที่ที่เป็นพื้นฐานดั้งเดิมแล้วเนี่ยครูอยากให้นักเรียนลองไปประดิษฐ์ของตัวเองเองดูซิลองไปคิดลองไปสร้างงานใหม่ขึ้นมา
อืม ค่ะ
โดยมีรากฐานของความเป็นนาฏศิลป์ดั้งเดิมแล้วแต่หนูนำออกไปประยุกต์
ค่ะ อือฮึ
พอเขาไปทำในส่วนนั้นเขากลับนำมาเสนอเราว่าหนูทำแบบนี้แบบนี้หนูสาธิตให้ให้ครูดูนะคุณครูชอบไหม
อือฮึ
คุณครูจะต่อเติมอะไรไหม
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะคือพลังใจที่ว่า
อืม
ระหว่างที่เราเจ็บป่วยเนี่ย
ค่ะ
เรามอบงานให้เขาไว้
ค่ะ
พอเราเริ่มยันไม้เท้าออกมาจากโรงพยาบาลได้ยังไม่ตัดไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าหนูอยากโชว์ตัวนี้ให้ให้คุณครูดู
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
พอเขาโชว์แล้วเราถึงรู้ว่า ตลอดเวลาที่เราคิดว่าเราไปบังคับเขารำเราไปบังคับเขาเต้น
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อืม
วันที่เราป่วยเราอยู่ในโรงพยาบาลเราไม่เห็นเลยว่าเขาทำอะไรไว้รอเรา
ค่ะ
เราได้เห็นว่านั่นคือของขวัญชิ้นอย่างงามมาก
อืม อืม
ทำไมถามว่ายังยันไม้เท้าไป
อืม
กับเขายัง
ค่ะ
ปรับท่าให้เขานั่นแหละค่ะพลังที่เราไม่คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาจะโชว์ให้เราเห็นว่าระหว่างที่ครูนอนป่วยนะนะ
ค่ะ
ห้ามเขาด้วยนะคะว่า
อือฮึ
ห้ามไปเยี่ยมครู
ค่ะ
ครูจะไม่ให้พวกเจ้าเห็นตอนที่ครูหมดสภาพ
อืม ค่ะ
เจ้าจะต้องเห็นตอนที่ครูเดินได้ครูสอนเจ้าได้ครูพูดได้
ค่ะ
เจ้าจะต้องไม่เห็นตอนนั้น
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากช่วยครูก็คือวันที่ครูออกมาเนี่ย
อือฮึ
เจ้าลองทำงานโชว์ครูซิเจ้าทำอะไรกันได้บ้าง
ค่ะ
ทิ้งไว้แล้วเขากลับ
อือฮึอืมโอ้โฮ
พอเรากลับมา เขาโชว์เรา
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพลัง